เป็นซีรีส์ที่แฟนๆต่างพากันตั้งหน้าตั้งตารอกันมาตลอด ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ แปด กันแล้วนะคะ เอฟ ซี กับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ ผลงานคู่ของหนุ่มซีพฤกษ์และหนูนุนิวชวรินทร์ค่ะ เบื้องหน้าว่าฟินมากแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าเบื้องหลังฟินยิ่งกว่าล้านเท่า โดยล่าสุดพี่เลี้ยงก็ได้ปาโมเมนต์คลิปเบื้องหลังสุด cute ที่มาพร้อมโลเคชั่นริมทะเล และยังเขียนแคปชั่นด้วยค่ะว่า ดูกันเอานะว่าใครอ้อยใคร แม่แอบถ่ายมาให้ทุกคนดูละ ทุกคนคิดว่าไง งุยงุยงุยใครอ้อยใครไม่รู้ แต่ที่รู้รู้เขากำลังกอดกันริมทะเลโรแมนติกสุดๆไปเลยค่ะ
ไม่อยากจุ๊บหรอ
อืม
ทำไม
มันดูง่ายไปนิดนึงอะ
เร็วจุ๊บเร็วเพราะว่า
เขาไม่อยากจุ๊บเพราะว่า เขาไม่อยากเข้ามาหาก่อน
โอ้ย
เขาเลยให้เข้าหาก่อน
ก็ต้องเล่นตัวบ้าง
ไหนจุ๊บสิ
โอ๊ย
โอ้ยยังไงอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย ฮะ ไงอ่ะหนู
เฮ้ยทำหน้าอะไรอ่ะ <laughs> อย่าฟินอย่าฟินค่ะอืมจะเป็นให้ได้จะเป็นให้ได้อืม <laughs>
ฮัลโหลชลลี่
พี่ชาวีคะชลลี่ถูกจับมาที่เกาะค่ะ
ใจเย็นนะ ที่นั่นมีจุดสังเกตอะไรชัดๆไหม
มีทะเลค่ะทะเลกว้างใหญ่มากน่าจะสังเกตง่ายค่ะพี่ชาวี
ชลลี่น้องอย่าตายผีพรายที่นั่นนะ
พี่ชาวีชลลี่กลัวเอาเอางี้นะคะงั้นเดี๋ยวชลลี่จะแชร์ location ไปให้นะคะ พี่ชาวีมี ไอ ดีไหมคะ
ชาวี handsome and cool ติดกัน
สัญญานะคะว่าพอจบเรื่องนี้แล้ว พี่ชาวีจะเปลี่ยนชื่ออะค่ะ